สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีธนูในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้ เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อกับช่องboopayaสามารถดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ description จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่าง เราจะมาดูอิทธิพลของชาวธนูลัคนาธนูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นมาดูลักษณะของแผนผังในเรื่องของการย้ายดวงดาวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 64 กันก่อนนะครับ จะมีดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ที่จะอธิบายให้ฟังได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูนะครับ ก็จะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ ก็จะมีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีเลข 5 โคจรไปอยู่ในราศีมังกรนำหน้าลัคนา เขาเรียกว่าศูนย์พยาพหะนำหน้าลัคนาทำให้ชาวธนูลัคนาธนู มุ่งหน้าสู่ความ คิดหรือว่าลักษณะของการวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างกับในเรื่องของตัวตน ทุกสิ่งทุกอย่างไปสัมพันธ์กับเรื่องการแสวงหารายได้เป็นพิเศษในช่วงของปี 2564 นี้นะครับ เพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือดาวประจำตัวโคจรเป็นนิจอยู่ในราศีมังกรทำให้ตัวตนของตัวคุณนั้นอ่อนกำลังลง แล้วก็อยู่ในนำหน้าลัคนาด้วย ดังนั้นเนี่ยชาวธนูลัคนาธนูมีโอกาสที่จะมีทิศทางในเรื่องของการขยับขยายการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนั้นกุมกับดาวเสาร์ที่เป็นคู่การเปลี่ยนแปลง และโคจรร่วมกลุ่มกันอยู่ในเรือนการเงินนะครับทำให้ดาวพฤหัสบดีนั้นอ่อนกำลังลง การที่ดาวพฤหัสบดีอ่อนกำลังลงไม่ได้สูญเสียความเป็นดาวพฤหัสบดีทั้งหมดนะครับ เป็นการที่ดาวพฤหัสบดีนั้นต้องเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง หรือการปรับเปลี่ยนรูปแบบบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น การที่พฤหัสบดีเป็นนิจแปลว่าบางทีแล้ว เราอาจจะยึดในตามกฎเกณฑ์กฎระเบียบหรือสิ่งต่างๆที่เรามีมาในอดีต มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วนะครับ มันหมายความว่าเราต้องรู้จักเปลี่ยนแปลง เราต้องรู้จักปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากับสภาวะแวดล้อม เนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเป็นราศีธาตุดิน และโคจรเข้าสู่ราศีต้นธาตุของราศีมังกร เป็นราศีธาตุดิน และพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นคู่ขัดแย้งกัน แล้วเขาเรียกว่าคู่พระคู่โจร เป็นความเปรียบของโบราณอาจารย์ที่เขาบอกนะครับ แปลว่าดาวพฤหัสบดีนั้นอาจจะต้องใช้ในเรื่องของกลยุทธ์ เรื่องของการวางแผน หรือว่าต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ได้ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เราต้องการนั้นมา โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน เพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนั้นไม่ได้เป็นเกษตรเหมือนเดิมแล้ว เหมือนที่ผ่านมา ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนแปลงของนโยบายบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันจะเกิดผลที่ดีกับชาว ธนูแล้วก็ลัคนาธนูมากขึ้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะประสบความสำเร็จได้จากการเปลี่ยนแปลงคุณจะทำเหมือนเดิมๆไม่ได้แล้วเนาะ หรือว่าดาวพฤหัสบดีเนี้ยมาจากอีกหนึ่งเจ้าเรือนมาจากเรือนธนูแล้วมาจากเรือนราศีมีนด้วยเป็นภพเรือนพันธุพันธุเนี่ยมาอยู่ในราศีภพเรือนการเงินตำแหน่งนิจบางทีคนชาวธนูลัคนาธนูอาจจะอยากได้ทรัพย์สินความมั่นคงของชีวิตบางทีอาจจะมีกำลังน้อยเพราะเป็นนิจใช่ไหมครับก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินกับในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องก็อาจจะเป็นไปได้เนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเขาเรียกว่าเงินก้อนและไปอยู่ในตำแหน่งราศีมังกรต้นธาตุแบบนี้และเป็นตำแหน่งนิจแปลว่าบางทีคุณอาจจะแสวงหาในเรื่องของความหลักทรัพย์สิ่งต่างๆที่ดีการแสวงหารายได้ต่างๆมากขึ้นเพื่อความมั่นคงของชีวิตแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันคงต้องมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงต้องใช้การกู้ยืมนะครับเพราะเราอาจจะยังไม่มีศักยภาพเพียงพอต่อการ เงินที่จะซื้อความมั่นคงได้ใช่ไหมครับเราก็ต้องกู้ยืมเงินก็เลยทำให้พระฤหัสบดีนั้นเป็นเน็ตอยู่ในราศีมังกรนั่นเองมันก็เป็นอีกนัยยะหนึ่งนะครับ แล้วดาวเนี่ยชุมนุมกันอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะ5ดวงเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยชาวธนูลัคนาธนูต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการใช้เงินต้องบริหารจัดการเรื่องการเงินนะครับแล้วก็ต้องพยายามสอดส่องดูแลกับในเรื่องของการเงินเป็นพิเศษบางทีเราอาจจะมีการ ในเรื่องของปัญหาการเงินเกิดขึ้นได้ อิทธิพลของดาวการเงินก็คือดาวเสาร์ เลข7โคจรเป็นเกษตรอยู่ในราศีมังกรนะครับแปลว่าการเงินมีความมั่นคงมากเลยทีเดียวถึงแม้เราจะอยากได้หลักทรัพย์แต่หลักทรัพย์นั้นมันใหญ่เกินตัวสิ่งที่เราจะซื้อในเวลาที่เรามีได้ดังนั้นก็ต้องกู้ยืมเงินใช่ไหมครับแต่จริงๆรายได้ของคุณก็ยังไหลสะพัดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเพราะดาวการเงินนั้นเป็นเกษตรแล้วนะครับนำหน้าลัคนาแถมเป็นดาวเสาร์อีกต่างหากการที่ดาวเสาร์เนี่ยเป็นนำหน้าลัคนาเขาเรียกว่าเกณฑ์ธุระธุราโยกนะครับธุรารัมภะหมายความว่าชาวธนูลัคนาธนูเนี่ยหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม คำว่าไม่เต็มในที่นี้หมายถึงว่าไม่พอใจสักทีกับในเรื่องของการเงินถึงแม้เราจะมีเงินหาได้วันละล้านแต่เราก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่ามันยังไม่เพียงพอกับในเรื่องของการเงินเราจะวิตกกังวลกับเรื่องการเงินเป็นพิเศษเลยทีเดียวเครียดจริงจังแสวงหารายได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นได้เท่าไหร่ก็ดูเหมือนไม่ค่อยพอคำว่าไม่ค่อยพอเนี่ยที่เนี่ยไม่ได้แปลว่าหาได้น้อยแปลว่าหาได้เยอะแต่มันไม่พอมันเป็นลักษณะของการที่บางทีแล้วมันอาจจะเป็นที่ใจเรานะครับเพราะว่าคนที่ได้ดาวเสาร์นำหน้าหลักเนี่ยจะเป็นพินทุบาทตรงที่ว่าเป็นธุระธุราโยกก็คือหมายความว่าจะมีความทุกข์ใจลึกๆกับเรื่องของ การเงินนะครับแล้วก็เรื่องของรากฐานชีวิตเรื่องของความมั่นคงของชีวิตนะครับเราก็จะไปโฟกัสเรื่องแบบนี้มากขึ้น ทีนี้เราก็จะมาดูอีกหนึ่งดวงที่ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ดาวศุกร์นะครับจะได้เป็นปทุมเกณฑ์ในช่วงที่2เพราะว่าตอนแรกเนี่ยดาวศุกร์ในเรือนการเงินแล้วจะโคจรจากเรือนลาภะเนี่ยเพราะคุณจะมีโชคมีลาภเรื่องการเงินการวางแผนการเงินต่างๆเนี่ยมีดีเรื่องการเงินนะครับแล้วดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีกุมในช่วงประมาณวันที่23 กุมภาพันธ์แล้วไปร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์อาทิตย์จะขึ้นไปก่อนแล้วดาวศุกร์ก็ตามไปดาวศุกร์เนี่ยนะครับเป็นในลักษณะของการที่ตัวคุณนั้นจะได้เป็นปฐมเกณฑ์เพราะว่าอิทธิพลของดาวศุกร์นั้นเป็นศุกร์สามเจริญลักษณ์นะครับแปลว่าคุณจะได้ปฐมเกณฑ์คือดาวศุกร์เนี่ยทำให้ชาวธนูลัคนาธนูมีโอกาสในเรื่องของการเงินนะครับที่มีในเรื่องของสิ่งที่ดีได้รับการนับหน้าถือตานะครับได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากคนโดยรวมนะครับมีเสน่ห์เมตตามีการติดต่อมีการสื่อสารที่ดีแล้วก็ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ยเป็นคู่ในลักษณะของคู่สมพลทำให้ชาวธนูลัคนาธนูมีในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงการเงินที่ดีนะครับแล้วก็เป็นในลักษณะของการที่มีในเรื่องของณเมตตาต่างๆที่ดีกับชาว โดยรวมกับคนส่วนมากอะไรประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นในแนวโน้มทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันเพราะว่ามาจากเรือนลาภะด้วยมันแปลว่ามีเสน่ห์นะครับแล้วก็มีมาจากเรือนอริหมายความว่าคุณต้องไปแก้ไขปัญหาช่วยกับบุคคลรอบข้างคุณอาจจะเหนื่อยนิดนึงกับชาวธนูนะครับต้องเหนื่อยหน่อยกับในเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่ต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงกับเพื่อนพ้องบริวารนะครับต้องไปแบกรับไปอาสาช่วยเหลือกับบุคคลอื่นๆแล้วจะได้ชื่อเสียงได้เกียรติยศที่ดีนะครับมีคนนับหน้าถือตาได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของการลงทุนกันบ้าง อิทธิพลของดาวเสาร์นะครับ โคจรอยู่ในราศีมังกรใช่ไหมครับจะทำมุมตั้งฉากกับดาวอังคารที่อยู่ในราศีภพเรือนปุตตะคุณต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการลงทุนนะครับดาวอังคารกับดาวเสาร์เนี่ยโคจรเขาเรียกว่าเป็นมุมฉากต่อกันอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของดาวอังคารเนี่ยเป็นพินทุบาทด้วยนะแล้วก็โคจรเขาเรียกว่าทำมุมฉากกับดาวเสาร์ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของบุตรบริวารระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนระมัดระวังของในเรื่องของหุ้นส่วนเพศตรงข้ามนะแต่ว่าดาวปุตตะเนี่ยเป็นเกษตรแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือลูกหลานบริวารของคุณเนี่ยก็นำพาความสุขความสมหวังให้กับตัวคุณได้แต่คุณก็อาจจะต้องไปแบกรับไปมีปัญหากับในเรื่องของการมีปากมีเสียงกันกับบริวารคนรอบข้างบ้างนะครับหรือว่าอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการช่วยเหลือสิ่งต่างๆมากขึ้นเพราะว่าบุตรบริวารเนี่ยอาจจะเดือดร้อนนะครับเพราะเป็นพินทุบาทเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวพินทุบาทกับการลงทุนกับบุตรบริวารเพราะว่าดาวอังคารเป็น5กับลัคนา1 2 3 4 5 ลวิภุมมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนานะครับก็คือ ดาวอาทิตย์ดาวเสาร์หรือดาวอังคารโคจรเป็น5กับลัคนาอันนี้คือดาวอังคารเป็น5แปลว่าคุณต้องระมัดระวังพินทุบาทนะครับต้องไปดูแลไปช่วยเหลือไปแบกรับกับในเรื่องของบริวารมากขึ้นหรือบริวารอาจจะนำพาความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณได้นะครับหรือบริวารอาจจะไม่เชื่อฟังกับตัวคุณอันนี้ในแง่ของบริวารส่วนในแง่ของการลงทุนก็คืออย่าเพิ่งใจร้อนนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจกับในเรื่องของการลงทุนในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวอังคารนะอยู่ในราศีเมษเนี่ยเป็นพินทุบาทจนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์แล้วดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่เรือนอริอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างจะค่อยๆบรรเทาขึ้นนะครับทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นแต่มันก็จะตกเรือน อริอีกเช่นกันดังนั้นเนี่ยคงต้องระมัดระวังแต่ไม่เป็นพินทุบาทแต่การลงทุนกลับไปตกในเรือนอริแปลว่าถ้าเกิดใครที่จะทำการลงทุนเพิ่มเติมเนี่ยยังไม่สามารถลงทุนได้นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็มีนาคมด้วยเนาะเพราะว่าอังคารกับราหูเนี่ยโคจรกุมกันอยู่ในเรือนอริอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีแต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกสิ่งทุกอย่างยังมีแนวโน้มทิศทางที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการลงทุน ทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของการงานใครที่ทำงานประจำกันบ้าง อิทธิพลของงานประจำของตัวคุณคือดาวพุธนะเนาะก็คือดาวการงานได้โคจรอยู่ในราศีภพเรือนมังกรนะครับทั้งเดือนอยู่ในเรือนการเงินแปลว่าการแสวงหารายได้เนี่ยค่อนข้างดีคุณอาจจะมีโครงการมีโปรเจกต์มีการนำเสนอเจ้านายมีการค้าการลงทุนที่ดีนะครับในเรื่องของการลงทุนต่างๆเนี่ยมันมีในลักษณะของสิ่งที่ดีได้นะครับกับในเรื่องของ การเงินถ้าเกิดใครไม่ได้ลงทุนเพิ่มใครที่ไม่ได้ลงทุนในเรื่องของการที่เป็น ลักษณะของเงินกู้หรือว่าลักษณะของการลงทุนเนี่ย หมายถึงเพิ่มเติมนะครับสามารถลงยังมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วก็ยังสามารถมีแนวโน้มทิศทางของในเรื่องของการลงทุนนะดีนะครับใครที่ทำการลงทุนมานานแล้วเนี่ยยังถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีมีไอเดียมีความคิดมีการต่อยอดในทิศทางที่ดีแต่ว่าอย่าเพิ่งไปลงทุนเพิ่มเท่านั้นเองนะครับยังถือว่าโอเคอยู่แล้วก็ใครที่จะลงทุนในลักษณะของการที่จะเพิ่งลงทุนก็อย่าเพิ่งลงทุนในช่วงเดือน กุมภาและมีนานะครับเพราะว่าดาวยังเดินไม่ดีเนาะ ทีนี้คนที่ได้โปรเจกต์สิ่งต่างๆกับในเรื่องของงานประจำเนี่ยจะดีเป็นพิเศษเลยได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีมีไอเดียมีความคิดมีทัศนคติมีบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างโอเคเลยสามารถแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นได้เนื่องจากอิทธิพลของดาวราหูเนี่ยโคจรเป็น6กับลัคนาคือตกเรือนอริราหูเนี่ยเป็นราหูขันธพลนะครับถือว่าให้คุณกับชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูในลักษณะของการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงการพลิกแพลงถือว่าเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีคุณจะหาทางออกแล้วก็ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มที่ดีเกิดขึ้นได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูลัคนาธนูกันบ้าง ชาวธนูลัคนาธนูจะมีดาวความรักคือดาว ราศีเมถุนครองด้วยดาวพุธเลข 4 โคจรไปอยู่ในเรือนนำหน้าลัคนาในราศีมังกรนะครับ ก็ถือว่าการที่มีดาวพุธเนี่ยอยู่ในเรือนนำหน้าลัคนาถือว่าดีนะครับ แล้วก็ได้คู่สมพลด้วย ก็แปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมีแนวโน้มทิศทางที่ดี มีแนวโน้มที่จะมีการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นทำอะไรก็อยู่ในลักษณะของการที่มีการติดต่อมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ต่อกันดี การที่ดาวพุธอยู่ในเรือนมังกรเนี่ยนะครับ ก็ถือว่ามีความหนักแน่นมีความมั่นคงที่ดี แล้วก็มีในลักษณะของความรักความสัมพันธ์นั้น ถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็มีการเดินทางไปมาหาสู่กันมากขึ้นทำอะไรก็จะมีในลักษณะของการเติมเต็มซึ่งกันและกันมากขึ้น ดาวพฤหัสบดีก็อยู่กับดาวพุธด้วยเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นดาวที่ดีต่อกัน ก็แปลว่าการเกื้อกูลการสนับสนุนซึ่งกันและกันดี เพราะว่าดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีและดาวพุธก็คือดาวคู่มาทับกันอยู่ในเรือนมังกรเนี่ยทั้งเดือน แปลว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากเพศตรงข้ามที่ดี ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากเพศตรงข้ามที่ดี ได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากเพศตรงข้ามที่ดี ได้รับการแบบดูแล take care กับเพศตรงข้ามที่ดี คือพูดง่ายๆคือสามารถที่จะมีแนวโน้มทิศทางที่เติมเต็มความรักความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันได้ดีด้วยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยชาวธนูลัคนาธนูถือว่าความรักความสัมพันธ์นั้นค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ในช่วงประมาณวันที่ 1-24 กุมภาพันธ์นัยสัมพันธ์อังคารกับเสาร์เนี่ยมีมุมฉากต่อกัน คงต้องระมัดระวังกับเรื่องของปากเสียงการทะเลาะเบาะแว้งกันได้บ้างเล็กน้อยนะครับ ถึงแม้จะรักกันแค่ไหน ดีกันแค่ไหนก็ยังมีปากเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้บ้าง ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป สามารถที่จะแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปแนวโน้มที่ดีได้ ใครที่มีปัญหาอุปสรรคนะครับ ดาวพฤหัสบดีกับดาวพุธเนี่ยโคจรตรีโกณกับดาวราหูนะครับที่อยู่ในเรือนอริเพราะว่าคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหา หรือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง สามารถที่จะเหมือนกับเขาเรียกว่าคลี่คลายปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้กับความรักความสัมพันธ์ ความรักใครที่ไม่ลงตัวก็จะค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางที่ลงตัวแล้วก็เคลียร์ในเรื่องของสถานะความรักความสัมพันธ์ ในซึ่งกันและกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกอย่างยังสามารถมีแนวโน้มทิศทางที่ดี ขอให้ชาวธนูลัคนาธนูค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ